ใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ชื่อนาย NONTHAWAT THAMWISET รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสี่ศูนย์เก้าศูนย์สองสามห้าเจ็ด ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโรงงานแปรรูปเหล็กและประกอบ ในที่ผมออกแบบไว้นะครับ ตัวโรงงานของเราทำอะไรได้ก็คือโรงงานของเราเนี่ยจะทำการนำแผ่นเหล็กมาแปรรูปเป็นเหล็กอยู่แผ่นเหล็กสองแบบนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวฐานและในส่วนของชิ้นชิ้นบนที่จะต้องเอามาประกอบกับตัวฐานนะครับผมแล้วก็พอหลังจากประกอบแล้วก็จะถูกส่งไปจัดเก็บ ส่วนระบบการทำงานของโรงงานเรานะครับ ก็ขั้นแรกตัวแผ่นเหล็กจะถูกส่งออกมา แล้วก็แขนกลพอแขนกลรู้ว่าแผ่นเหล็กมาแล้วปุ๊บแขนกลก็จะไปหยิบแผ่นเหล็ก แล้วก็นำมาเข้าเครื่องแปรรูปนะครับผม หลังจากแปรรูปแล้วตัวแผ่นเหล็กก็จะถูกส่งออกไปคัดแยกนะครับ ต้องคัดแยกเพราะว่าเนื่องจากแผ่นเหล็กเรามีสองแบบก็คือตัวฐานกับตัวชิ้นบน เราต้องแยกว่าตัวฐานเราจะต้องเข้าล็อกนี้ ตัวชิ้นบนต้องเข้าล็อกนี้นะครับ พอหลังจากเราทำการคัดแยกเสร็จ ก็จะไปไปสู่การประกอบ เป็นในส่วนของการประกอบนะครับ ตัวตัว pick up เนี่ยไอตัว ตัวหยิบเนี่ย ตัวแขนกลหยิบของเราก็จะหยิบตัวชิ้นส่วนของชิ้นบนออกมา เพื่อเอาไปวางในส่วนของชิ้นฐานไปไปวางทับชิ้นฐานเพื่อให้มันประกบกันนะครับ พอหลังจากประกบกันเรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องก็จะ อ่า ตัวตรงนี้ก็จะทำการยกขึ้นนะครับ เพื่อให้ตัวที่ประกบกันแล้วส่งออกไปจัดเก็บ หลักๆก็จะมีสามส่วนการทำงานประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็น อ่า รูปโครงงาน อ่า รูป รูปแบบว่าโดยรวมนะครับ รูปโรงงานโดยรวม ต่อมานี้จะเป็นในส่วนของ Control Control ไอ โอ ที่เราใช้นะครับ ตรงนี้จะเป็นการควบคุมพวก อ่า สายพานทุกตัวเลยนะครับ เป็น เป็นตัวในการควบคุมสายพานของทุกตัว ส่วนอันนี้จะเป็นในส่วนของการควบคุมการส่งแผ่นเหล็กนะครับ ว่าโอเค เราจะทำการส่งแผ่นเหล็กออกมาทีละทีละอันเพื่อให้มันไม่ส่งออกมาถี่เกิน พอหลังจากอันนึงเสร็จแล้วแปรรูปเสร็จแล้วแผ่นเหล็กอันต่อมาถึงจะออกมานะครับ เราจะใช้ อ่า อันอย่างอันนี้เราก็คือหลังจากที่ ตัวเขาเรียกว่าตัวเซ็นเซอร์เรา ทำงาน มันก็อ่าตัวเซนเซอร์เราเรา มันจะเป็นตัวเซนเซอร์ที่ส่งตัวแสงสะท้อนนะ ถ้ามันมีตัวอะไรไปขัดอ่ะ มันมันก็จะทำการส่งสัญญาณไป ส่วนอ่าการการทำงานเดี๋ยวเราจะไปอธิบายอีกทีตอนเราไปหน้าโปรแกรมครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปคร่าวๆ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว pusher นะครับ ตัวแยกแยกส่วน เราจะใช้ตัว pusher ในการดัน อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวอ่า roller stop ก็คือตัวที่เป็นเป็นไม้กั้นขึ้นมาเพื่อให้อ่าชิ้นชิ้นงานของสองชิ้นมารอพร้อมกัน แล้วก็เข้าไปในเครื่องประกอบพร้อมกันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของอ่าการจัด พอหลังจากตัวชิ้นเหล็กเราเข้าไปในตัวเครื่องประกอบแล้วต้องมีการจัดให้อยู่ในระเบียบที่ตัวแขนกลจะลงไปหยิบได้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนตรงนี้ เป็นในส่วนของฝั่งฝั่งด้านบนกับฝั่งด้านล่างนะครับ อันนี้จะเป็นในการควบคุมตัวหยิบตัวหยิบประกอบในแกนของไอตัวแกน Z นะครับ ในการอ่าเลื่อนลงมา ในการเลื่อนลงมา ส่วนอันนี้จะเป็นอ่าในส่วนการควบคุมของการหยิบ การสั่งให้มันหยิบขึ้นมา อันนี้จะเป็นส่วนของการให้มันอ่าเคลื่อนที่ไปในแกน x รวมถึงสั่งสั่งให้ตัวที่ตัวตัวจัด ตัวจัดแถวให้มันยกขึ้นเพื่อให้ตัวเหล็กอ่ะผ่าน ก็อันนี้จะเป็นตัวหลักๆของเรานะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นส่วนของตัวโปรแกรม อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับผม ก็เอามาดูการทำงานกันก่อน ขึ้นหรือเปล่า อ่ะโอเคครับ ก็หลังจากเริ่มการทำงานตัวแผ่นเหล็กก็จะถูกส่งออกมานะครับ ทีละแผ่นจากทั้งสองเครื่อง แผ่นกลพอรู้แล้วพอผ่านเซ็นเซอร์ปุ๊บแผ่นกลก็จะรู้ว่าโอเคแผ่นเหล็กมาแล้วนะ ต้องหยิบไปใส่เครื่อง พอหลังจากใส่เครื่องเสร็จเราก็จะทำการรอให้เครื่องทำการแปรรูปแผ่นเหล็กเปล่าๆเป็นแผ่นเหล็กที่แปรรูปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นฐานนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของฐาน ฐานก็จะทำการแปรรูปเสร็จออกมาก่อน แล้วก็ถูกส่งไป อันนี้จะเป็นส่วนของ อ่า ตัวที่เราจะต้องเอามาประกบในส่วนบนนะครับ มาทั้งสองตัวก็จะถูกส่งออกมาจากเครื่อง แขนกลก็จะทำวนลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เหล็กก็จะถูกส่งออกมา แขนกลก็จะทำการแปร อ่า นำไปแปรรูป ส่วนตัวที่แปรรูปแล้วก็จะถูกส่งออกมาเพื่อตัวเรียง เอามาจัดเรียงแล้วก็เข้าเครื่องคัดแยกตรงส่วนนี้นะครับ นี่แขนกลก็จะผ่านเรียงเรียบร้อยปุ๊บ ก็ทำการเช็คว่าอันเนี้ยเป็นในส่วนของด้านบนหรือด้านล่าง อันนี้คือทำการเช็คแล้วว่าเป็นส่วนของฐาน ก็จะถูกดันเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนอันต่อมาจะเป็นในส่วนของ อ่า ส่วน ส่วนข้างบนด้านบนนะครับ ส่วนด้านบนก็จะถูกดันเข้าอันแรก แล้วก็จะเข้า เข้าไปรอพร้อมกันนะครับ ขอ ขอเทสใหม่ เร่งเวลา บางทีมันจะชอบมีข้อผิดพลาดแบบเมื่อกี้ครับ คือมันดันแล้วตัวชิ้นงานมันไม่ยอมไป อ่า เดี๋ยวจะถูกดันเข้าไปปุ๊บ อ่า ชิ้นต่อมา รอบนี้จะได้หรือไม่ รอบนี้ก็ยังไม่ได้ อืม อ่ะ สักครู่นะครับ ผมน่าจะจัดองศา องศานี้ผิด อ่ะ เราจะมาเร่งให้มันไวขึ้นนะครับ หลังจากที่แปรรูปเสร็จแล้วก็จะถูกส่งออกมา มาเพื่อเข้าเครื่องคัดแยกตรงนี้นะครับผม ทีแรกก็จะมาเข้าผ่านเซ็นเซอร์สองตัว ปึ๊บ อ่า เช็คปุ๊บว่าเป็นในส่วนของชิ้นฐานก็จะถูกดัน เข้าไปในส่วนของชิ้นฐาน อันนี้ก็จะเป็นส่วน ส่วนชิ้นบนก็ พอโดนเซ็นเซอร์ปุ๊บก็จะโดนดันเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้มันบังอ่ะ ตรงนี้ รอบนี้น่าจะได้ เพราะว่าเมื่อกี้ติดองศาเซนเซอร์ไปนิดนึงครับ ถูกดันเข้าไปในตัวแรก พอตัวที่สองมาปุ๊บ คิดว่ารอบนี้ไม่น่าพลาด ว่ารอบนี้ไม่น่าพลาด มันชอบเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นในบางครั้ง เพราะตอนแรกก็ไม่ไม่มี อ่ะ โอเค รอบนี้ไม่พลาด พอทั้งสองตัว standby พร้อมกันปุ๊บ ก็จะถูกปล่อยออกมาเข้าเครื่องคัดแยก เครื่องคัดแยกก็จะทำการล็อกเสร็จปุ๊บ ดันอันนี้มา นำมาประกบกัน อันนี้ก็จะคือทำการประกบปุ๊บ ก็จะถูกส่งออกมา ก็จะเก็บนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของโรงงานเราคร่าวๆ เราจะลองดูอีกสักตัวว่ารอบนี้จะเกิด error อีกไหม จะจะเกิดข้อผิดพลาดอีกหรือเปล่า อืม ตัวดันจะดัน โทษนะครับ ส่วนองศาตัวดันตรงนี้ไป ระหว่างเรา test ไปเรื่อยๆว่ามันจะเกิด error ไหมนะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของ Control ในส่วนนี้นะครับ เราจะมาทำการดูในส่วนของ อันนี้ก็เป็นการสั่งให้ตัวสายพานทำงานตลอดเวลานะครับ ตัวสายพานรวมถึงตัวปุ่ม สตาร์ทของเครื่องแขนกลด้วยนะครับผมให้ทำงานตลอดเวลาเมื่อมีเป็นเมื่อมีอ่าวัตถุมารอหรือว่าทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ สักครู่นะครับ มาดูในส่วนตรงนี้ก่อน นี่ก็จะเป็นในส่วนของอ่าตัวสั่งให้ปล่อยออกมานะครับผม ก็เราจะมีตัวเซ็นเซอร์ในการจับทางด้านหน้านะครับ เพื่อส่งค่าออกไปว่า เอ้ย ตอนนี้เราจะต้องเซตนะ ตอนนี้เราจะต้องรีเซ็ตนะ ในการอ่าส่งแผ่นใหม่ออกมานะครับ อย่างอันนี้ปุ๊บ พอมันทำการในนี้เสร็จแล้ว มันก็จะถูกส่งมาเพื่อโดนอ่าโดนตัวเซ็นเซอร์นะครับผม ตัวเซ็นเซอร์ตรงนี้ก็จะทำการรีเซ็ตพอส่งออกปุ๊บ เซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำการรีเซ็ตปุ๊บ อ่ะ เพื่อให้ตัวตัวปล่อยทำงานปล่อยออกมาอีกครั้งหนึ่ง ผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับผม เหมือนตรงนี้ก็จะเป็นอีกอีกเครื่องนึงก็จะเป็นเหมือนกันเลย ต่อมาเป็นในส่วนของตัวนี้ตัว pusher เราก็จะไปดูในส่วนของ pusher ข้างหน้ากัน รอบนี้เหมือนจะไม่มี error เกิดขึ้น แต่อย่าไปดูมันบ่อย เดี๋ยวมันพลาด นี้จะเป็นในส่วนของตัว pusher นะครับ ก็หลักๆ ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของตัว pusher ตัวตัวแรกที่เราจะต้องอ่าทำการเช็คว่าตัวตัวแรกเนี่ยเป็นรูปแบบเหล็กแบบไหนโดยใช้อ่า vision sensor นะครับผม แล้วก็เราจะมีตัวตัวเซนเซอร์อ่าตัวเซนเซอร์สำหรับในการรีเซ็ตอีกทีก็คือเป็นเซนเซอร์ฝั่งตรงนี้นะครับ อย่างอันนี้เป็นในส่วนของตัวประกบด้านบนจะต้องเข้าเครื่องแรก ก็จะผ่านเซนเซอร์ปุ๊บ เซนเซอร์ก็จะทำการโอเค ผ่านมาปุ๊บตรงนี้ก็ตรงนี้ก็จะทำการเซตว่าโอเคมันมันคือเซนเซอร์นะ แล้วก็พอไปโดนเซนเซอร์ตัวตรงนี้มันก็จะให้เราผ่าน ส่วนตรงนี้ถ้ามันจะทำการรีเซ็ตรีเซ็ตในส่วนของเซตตรงนี้ตลอดเวลา เพื่อพอตัวตัวใหม่มาปุ๊บ มันก็จะได้ไม่ถูกจัดว่าอยู่ในส่วนของด้านบนนะครับ ผมจะอธิบายอ่า อย่างอันนี้ตอนตอนเนี้ยมันยังไม่ถูกเซตว่าเป็นในส่วนของตัวด้านบนใช่ไหมครับ พอตัวด้านบนมันผ่านมาปุ๊บ ตัวตัว vision ก็จะทำการเซตแล้วว่า อ่า vision ทำการเซตแล้วว่าตรงเนี้ยมันจะคือในส่วนของด้านบน แต่พอตัวใหม่มาปุ๊บ มันทำการรีเซ็ตแล้วก็ vision ไม่ไม่ไม่ตรวจจับปุ๊บ มันจะเข้ามาในส่วนของตัว pusher ที่สอง อย่างนี้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของตัวอ่าตัว stop ตัว roll stop นะครับ roller stop ก็คือตัวไม้กั้นตรงนี้ ไม้กั้นเนี่ยการทำงานก็จะง่ายๆเลยครับ ก็จะมีตัวเซนเซอร์ vision สองตัวในการจับว่า โอเค ในตัวฐานมาหรือยัง ตัวประกบด้านบนมาหรือยังทั้งสองตัวอะไรเงี้ยครับ อันนี้น่าจะเกิด error อีกแล้ว อ่า ตัวทั้งสองตัวมาหรือยังอะไรเงี้ยนะครับ พอทั้งสองตัวมาครบปุ๊บ มันก็จะทำการส่งไปบอกให้ตัวเนี้ยเซตว่าให้ตัว roll เนี่ยเก็บลงมา พอหลังจากที่ตัวเหล็กของเราผ่านผ่านตัวเซนเซอร์ไปแล้ว มันก็จะทำการส่งค่ามารีเซ็ต ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ อันนี้จะเป็นตัวสองสองตัวนี้จะเป็นส่วนของตัวจัด จัดให้เข้านี่ครับ จะเป็นตัวบีบตรงนี้ให้เพื่อให้มันล็อกกับตัวแขนกลในการหยิบ ก็ในส่วนของอันแรกเนี่ย ก็พอตัวเซนเซอร์หนึ่งตรงข้างหน้านี้จับได้ปุ๊บว่ามีวัตถุมาให้ถูกเซตตัวนี้ก็จะทำการทำงาน แล้วพอหลังจากทำงานเสร็จปุ๊บ ตัวเซนเซอร์ของเครื่องเนี่ยก็จะรู้ว่าโอเค มันทำทำงานแล้วนะ มันก็ทำการส่งไปรีเซ็ต พอพอส่งไปรีเซ็ตปุ๊บ ตัวนี้ก็จะอ้าอ้ากลับออกมาเหมือนเดิม ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะคล้ายๆกันแต่จะมีตัวเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะว่าเราจะต้องสั่งให้มันมีการทำงานเซตถึงสองรอบ ส่วนในตัวของการที่เราให้มันเซตถึงสองรอบ เพราะว่านี่นี่นะครับ อันนี้เซตรอบแรกปุ๊บ พอรอบที่สองปุ๊บ เราให้มันบีบเพื่อให้เข้าล็อกแล้วก็ยกนะครับ ก็จะมีการทำงานเซตสองรอบ ก็จะมีในส่วนของอ่าการเคลื่อนไหวในแนว X นะครับ ก็คือการตัวแขนกลโยกมาฝั่งนี้ เพื่อสั่งพร้อมกับอ่าตัวตัวตัวแขนกลที่จับไว้อยู่นะครับ ว่าถ้าทั้งสองตัวนี้ทำงานก็สั่งให้มันเนี่ยไปทำการเซตให้ตัวตัวนี้บีบอีกรอบหนึ่งหรือแล้วก็ไอ้บีบครั้งแรกเนี่ยจะเป็นในส่วนของเซนเซอร์ที่สองนะครับเซนเซอร์สองทำงานปุ๊บมันจะทำให้บีบครั้งแรก พออันนี้ทำงานพร้อมกันสองตัวก็จะให้บีบครั้งที่สองก็ทำการเซตสองแบบนะครับผม ต่อมาเป็นในส่วนของอ่าแกนแกน Z ในการเลื่อนลงนะครับ ก็ตัวสำหรับตัวแกน Z เนี่ยเราทำการเซตไว้ ก็คือเราจะสั่งให้เมื่อตัวอ่าตัวบีบเนี่ยทำงานปุ๊บให้แกนให้แกน Z เนี่ยทำการลงมาเลย แล้วก็แกน Z เนี่ยจะขึ้นไปก็ต่อเมื่อตัวเซนเซอร์เนี่ยจับได้ว่ามันมีวัตถุอยู่แล้วนะ พอมีวัตถุปุ๊บก็ให้มันยกขึ้นมาเลย ต่อมาในเป็นส่วนของตัวตัวหยิบนะครับผม ตัวหยิบของเราก็จะเป็นในส่วนของ อ่า เมื่อมีการเคลื่อนไหวในแกนในแกน Z เนี่ย เมื่อมีการเคลื่อนไหวในแกน Z ก็จะทำการให้ตัวหยิบเนี่ยหยิบแกนการเคลื่อนไหวในแกน Z ก็คือตอนมันเลื่อนเลื่อนลงมาเพื่อถึงวัตถุ พอถึงวัตถุปุ๊บสั่งให้หยิบ พอพอมันเคลื่อนลงมาปุ๊บจะสั่งให้หยิบนะครับ แล้วก็ตัว reset ของมันก็คือตัวตัวทำให้มันปล่อยเนี่ย เราจะใช้ตัวเซนเซอร์สองอ่าเซนเซอร์สามว่าโอเค มันมันมีอ่าวัตถุผ่านผ่านหน้าเซนเซอร์สามของเราก็คือเซนเซอร์สามจะเป็นตัวนี้นะครับ พอมันโยกมาปุ๊บมันจะโดนเซนเซอร์สามเซนเซอร์สามก็จะเปลี่ยนค่ากลับมาเพื่อให้มัน reset อันนี้อันนี้จะเป็นในส่วนของตรวจตรวจว่ามีวัตถุอยู่ตรงนั้นจริง ๆ มันก็จะทำการปล่อยวัตถุลงมาปุ๊บ พอหลังจากปล่อยวัตถุลงมาก็ ตัวแขนกลก็จะบีบแล้วก็ส่งออกไปนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนสุดท้ายก็คือ ส่วนควบคุมในแกน x แล้วก็ส่วนควบคุมในการที่ให้ตัวบีบเนี่ยยกขึ้นเพื่อปล่อยให้ตัวชิ้นงานที่ประกอบกันแล้วอ่ะอ่าไปส่งส่งไปจัดเก็บนะครับ ก็จะเริ่มจากตัวการเคลื่อนไหวในแกน x เนี่ยเราทำการเซตโดยการให้เมื่อมีการเคลื่อนไหวในแกน z บวกกับอ่าแกน z ขยับเนี่ย แกน z ขยับก็คือมันเลื่อน มันเลื่อนมันมันมันเลื่อนขึ้น ก็คือถ้าถ้ามันเลื่อนลงเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นค่าให้มันหยุดถูกไหมครับ แต่พอมันเลื่อนขึ้นปุ๊บ ตรงนี้ค่ามันก็จะปล่อย พอมันเลื่อนขึ้นแล้วอ่ะ แล้วมีการเคลื่อนไหวจริงปุ๊บ มันก็จะถูกส่ง ให้แกน x เนี่ยขยับไปไปอีกฝั่ง พอหลังจากนั้นก็ในส่วนของตัวยกขึ้นเนี่ย เราทำการกำหนดว่าตัวยกเนี่ยจะยกก็ต่อเมื่ออ่าตัวฝั่ง ตัวบีบเนี่ย ตัวบีบทั้งสองตัวอ่ามีการทำงานอย่างฝั่งอันนี้จะเป็นตัวบีบตัวบีบของฝั่งอ่าตัวเบสนะครับ ตัวฐานมันต้องทำงาน แล้วก็ในส่วนของตัวเซนเซอร์ฝั่งที่เป็นตัวตัวชิ้นส่วนบนต้องไม่ทำงาน แล้วก็เป็นตัวในส่วนของตัวเบสต้องทำงานตัวเซนเซอร์ที่เป็นชิ้นส่วนบนต้องไม่ทำงานเหมือนกัน พอทั้งสี่ตัวอ่าทำงานส่งค่าออกเป็น input เป็นหนึ่งพร้อมกันปุ๊บ มันก็จะทำการสั่งให้ตัวนี้ยกขึ้น แล้วก็ใช้เซนเซอร์สี่ก็คือเซนเซอร์ตัวข้างหลังสุดตรงนี้ เมื่อมีวัตถุผ่านก็จะทำการรีเซ็ต ตรงนี้จะเป็นโรงงานคร่าวๆของเรา ก็อย่างที่ดูมาก็มันมีการมีข้อผิดพลาดในส่วนของ pusher ซะส่วนใหญ่ก็แบบ pusher ดันดันได้บ้าง ดันไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยครับ เพราะเหมือน pusher เราจะดัน ถ้าถ้าเราถ้าเราปล่อยให้มันดันแบบเร็ว โดยใช้เนี่ยบางทีก็จะดันแม่นแม่นกว่าที่จะปล่อยให้มันค่อยๆเคลื่อนนะครับ แล้วก็ดูว่าอันนี้มันเคลื่อนไปปุ๊บ มันก็จะถูกดันเข้าเครื่อง ปุ๊บ อ่า มันก็จะถูกดันเข้าตรงพอดีตอนผม test ผมผมใช้ตัวเร่งเวลามันมันเลยมันเลยไว มันเลยทำได้นะครับ พอกลับมาให้มัน test แบบว่าเวลาปกติ มันเลยเกิด error สำหรับตัว pusher นะครับ นี่ปัญหาที่พบ ให้ดูอีกรอบนะครับ อันนี้คือเราเราเร่งเวลา เราเร่งเวลาในส่วนของ pusher นะครับ pusher ก็จะถูกดันเข้าตรงๆเลย ทั้งสองตัวเห็นไหมครับปึ๊บไม่มีไม่มี error เลย แล้วพอหลังจากผ่านไปตรงนี้ปุ๊บ ก็แขนกลก็ทำการหยิบ ปึ๊บ ปล่อย แล้วตัวบีบปุ๊บเข้าล็อก ก็จะถูกส่งออก แต่ถ้าสมมติปุ๊บเราปรับเวลาเป็นตอนอ่าเป็นเวลาปกติให้มันช้าปกติ ตัว pusher เราก็จะทำการดัน ได้ช้าปุ๊บพอมันดันช้าปุ๊บมันก็มีโอกาสที่เข้าล็อกบ้าง ไม่เข้าล็อกบ้าง ประมาณนี้นะครับ นี่พอพอเวลามันเร็วตรงตรงนี้ ตอนเรา test เราไม่ได้ตั้งให้มัน test เวลาไว้ปุ๊บพอพอมันเร็วเกิน การทำงานมันเลยผิดพลาด คร่าวๆของผมก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ